สวัสดีครับ ทุกคน ที่ทุกคนรอคอยในเกมมดมันก็ได้มาถึงแล้ว อยู่ในแคนเลยก็คือเจ้ากบนั่นเองนะครับ แต่ เขายังไม่เปิด ให้เล่นเลย บวกระดับ Easy ปูระดับ Normal ส่วนที่ยากสุดก็คือกบระดับ Hard ดูทุกคนดูปวกกับปูแล้วครับ ปวกไซส์สามเหรียญไซส์ใบไม้กับเมล็ดอย่างละห้าร้อย ปูไซส์สามเหรียญการต่อสู้ ไซส์ ใบไม้กับเมล็ดห้าร้อย แต่ทุกคนดูกบ ไซส์สามเหรียญไซส์เรซินห้าร้อยหนึ่งไซส์เล ไซส์ขาเอ้ยพูดผิด ไซส์ขาห้าร้อยหนึ่งไซส์เรซินห้าพันหนึ่ง น้องๆว่าเป็นยังไงครับ คุ้มกับที่ เขาอัปเดตเข้ามาไหมครับ มันต้องงั้นกันสิทำไมนี่มันคน มันกินเรซินลงท้องเหรอวะ เออไม่รู้หนูวะ นี่ก็คือสำหรับอัปเดตกบเข้ามาครับ และมีอย่างหนึ่งด้วย น้องลองกดเข้าไปดูในนี้นะครับ เลื่อนลงไปเลย เลื่อนลงไปให้สุด ที่จริงยังไม่สุดนะครับ น้องเห็นอะไรไหมครับ นี่ นี่ก็คือ skin กบนะครับ อัปเดตกบเข้ามาต้องมี skin กบด้วย เท่ไหมครับน้องๆ นี่อัปเดตบอสใหม่ก็คือกบและ เอา skin กบเข้ามาด้วย นี่ครับ เอาก็จบสำหรับเพียงเท่านี้กับ อัปเดตกบเข้ามาแล้วมี skin กบด้วย บ๊ายบายครับ